ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษประจำปีพุทธศักราช 2568 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดีเป็นการเริ่มต้นวิถีชีวิตใหม่ที่จะนำไปสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืนตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ ท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษคือราศีเดียวกับดวงเมืองปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านครับผมเอา4คำของท่านเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยมาใช้เลยนะครับ Change Innovation Idealist และก็ Freedom แปลว่าต้องเปลี่ยนแปลงครับเริ่มต้นเรียนรู้เทคโนโลยีคุณจะต้องเป็น Human Innovation คุณก็ต้องพัฒนาที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ในโลกใหม่ AI มาไหมแพลตฟอร์มต่างๆต้องเรียนรู้ครับเจาะลึกในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานดาวการงานโคจรในสู่มุมที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น ก่อนเดือนพฤษภาคมต้องกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การเรียนรู้อะไรใหม่การกำลังตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงในทางโลกแนะนำให้เปลี่ยนแปลงแล้วกล้าเริ่มต้นแล้วดีฟันธง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินปี 2568 มีจุดที่จะมีโอกาสร่ำรวยตั้งตัวตั้งตนรวยเร็วอย่างฉับพลันด้วยสัมมาอาชีวะด้วยการทุ่มสุดกำลังมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำชัดเจนโดดเด่นตามความขยันมุ่งมั่นและเป้าหมายที่มีนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงวันที่2ตุลาคมฟันธง เรื่องความรักเราดู2เรื่องครับความรักกับหุ้นส่วนแปลว่าปี 2568 เรื่องความรักเรื่องหุ้นส่วนมีเกณฑ์ขยับขับเคลื่อนไปในทิศทางที่บวกแปลว่า ใกล้ชิดแล้วใกล้ชิดยิ่งขึ้นเกื้อกูลกันเกื้อกูลยิ่งขึ้นแต่อย่าเพิ่งลงเอยในการแต่งงานส่วนคนทำธุรกิจแค่ทำสัญญาว่าร่วมธุรกิจอย่าเพิ่งจดทะเบียนร่วมร่วมคบค้าสมาคมเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับคนรักใครมีคู่ครองแล้วร่วมมือร่วมใจในการทำมาหากินรับรองว่าไปในทางที่ดีครับหลังวันที่2ตุลาคมไปแล้ว ตัวชี้วัดดาวพฤษฎีโคจรเข้าเรือนพันธุเป็นปฐมเกณฑ์ดีทั้งงานดีทั้งเงินดีทั้งความรักและครอบครัวดีทั้งมีโอกาสมีบ้านมีรถใหม่โดดเด่นแปลว่ามันดีในเรื่องของสุขภาพถ้าสุขภาพจิตดีร่างกายไปหาหมอให้ตรวจ check up ร่างกายประจำปีเท่านั้นก็จบแล้วนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเคล็ดเกร็ดมงคลหลักเมืองเป็นหลักชัยไปไหว้ศาลพระหลักเมืองพระแก้วมรกตเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นมหามงคลพระอริยสงฆ์ที่ผมแนะนำให้ไปร่วมบุญไปกราบไหว้หลวงตาสิริอินทสิริวัดถ้ำผาแดงผานิมิตจังหวัดขอนแก่นครับหลวงตากำลังนำสร้างสังเวชนียสถานสี่เชิญครับและที่สำคัญปีนี้นะครับหาสุดยอดสีผึ้งฟันธง นี่นะครับไว้ฝีปากเป็นเมตตามหานิยมจะได้เป็นมหามงคลหาน้ำอบหอมๆอาบตัวให้เป็นมงคลผมแนะนำน้ำอบคันธมาศนี่ครับหรือน้ำอบที่ท่านมีน้ำมนต์ที่ท่านมีจะได้เป็นมหามงคลให้ชื่นฉ่ำในหัวใจส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับขอให้ข้อมูลทางโหราศาสตร์นี้เป็นสถิติสำหรับคุณวางแผนชีวิตในทางโลกให้ประสบความสำเร็จขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองและคุณประสบความสำเร็จดังที่ได้ฟันธงฟันธงครับ